จะบอกว่าห้ามใช้เสียงไม่งั้นคืนนี้ไม่ได้กินข้าวเข้าใจว่าทุกคนต้องเบาๆนะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปให้
ทางเส้นนี้มันจะ มันรับไปสนามบินได้ไงทางที่ว่าจะที่เขาทำใหม่เนี่ย
วันนี้เรามีหมายกี่หมายอะหมายเดียววะ
จุดเดียวนี่แหละแต่มันมีสองป่าติดกัน
จุดเดียว อ๋อสองป่าติดกันแต่ว่าเป็นสวนอ้อยหมดเลยป่าอ้อยหมดเลย
อืม เพราะช่วงนี้เขาล่าในป่าอ้อยกันทั้งนั้นแหละ สองร้อยครับ
ทริปนี้ผมได้มีโอกาสกลับบ้านที่ต่างจังหวัดครับผมเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงนี้ผมมีเวลาแล้วครับกลับมาหาญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดมากขึ้นครับนานมากแล้วนะที่เราไม่ค่อยมีโอกาสกลับ บ้านมาเลยก็เพราะเหตุผลหลายอย่างครับทั้งหน้าที่การงานเรื่องเวลาก็ทำให้เรามีเวลาน้อยลงที่จะหาโอกาสกลับบ้านครับแต่ตอนนี้นะครับเราได้มีโอกาสแล้วเราก็มาเที่ยวที่บ้านครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปหาวัตถุดิบครับที่พวกเราเคยกินกันตอนเด็กๆไปดูกันครับว่าวัตถุดิบตัวนี้คืออะไร
กูตอนนี้ยุ่ง โอนากูโอนากูตาตัวเนาะ
เออ เนี่ยตรงนี้
แบ่งแบ่งกันอยู่อยู่คนอยู่ล่ม
กำลังดีกำลังดี เดี๋ยวเราจะมาอยู่กันตรงนี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวให้ควายไปก่อน
เราให้ควายเขาอยู่ร่มฝั่งนู้นก่อน
อ่าให้ควายเขาอยู่ตรงนี้ก่อน
เราก็อยู่ร่มฝั่งนี้
ตอนแรกครับเราว่าเราจะมาถึงกันที่นี่สักบ่ายสองแต่ตอนนี้มันเกือบบ่ายสามไปแล้วพวกเรามาสายครับพอมาถึงเราก็เริ่มลงมือทำกันเลยเรากำลังผสมอาหารนะครับแต่ไม่ใช่อาหารเรานะครับเป็นอาหารของหนูครับในนี้ก็จะมีส่วนผสมสามอย่างนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างมันก็คงแล้วแต่สูตรแหละครับเดี๋ยวหลังจากนี้ที่เราผสมกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปวางตามที่หนูมันชอบเดินกันเพื่อที่จะล่อมันออกมากินตอนกลางคืนครับไปเราไปทำทางกันดีกว่า
ออกมากองเป็นขุยๆนะ อันนี้ก็เราก็ ไอ้นี่ไปละส่งเอาเหยื่อไปละแล้วมันออกมาปุ๊บ ครับครับเรียบร้อยอย่างเงี้ย นี่ก็รูมัน เนี่ยแล้วรูมาทั้งนั้นเลยนะ ตรงเนี้ย
ดูดูแล้วนะครับมันก็ยากเหมือนกันนะกว่าจะได้เมนูนี้เพราะว่าหนูพวกนี้หนีไวมากเลยนะเวลาได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยเนี่ยถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยคืนนี้เราคงไม่ได้กินข้าวกันนะเรารีบทำกันดีกว่านะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
ตอนเราเข้ามาสามโมงหรือสี่โมงนะสี่โมงสี่ห้าหกใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับผมที่เข้าไปเอ่อเอาเหยื่อลงนะคืนสำหรับคืนนี้โอ้โหกว้างมากนะฮะอยู่ที่ทุ่งนาอยู่ที่ป่าป่าสวนอ้อยข้างในคืออ้อยแบบว่าท่วมหัวเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งแล้วประมาณสักทุ่มสองทุ่มเนาะเดี๋ยวเราก็จะออกออกหมายกันในค่ำคืนนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับลิ้นรัวละช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับว่าคืนนี้เราจะได้อาหารไปหรือเปล่านะครับผมไปฝากติดตามชมด้วยครับ
หลังจากที่พวกเราได้พักผ่อนกันสักพักแล้วนะครับ เราก็คงต้องเตรียมการที่จะเข้าไปหาหนูตอนที่เราได้ทำทางไว้ เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ คือที่ดักหนูเอาไปใส่ไว้ตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะมาเก็บกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็เตรียมการกันไว้ก่อน เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับผม
บอกว่า ห้ามใช้เสียงไม่งั้นคืนนี้ไม่ได้กินข้าวเข้าใจป่ะ นี่ เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง นี่คือวิธีการล่าของ ห้ามส่งเสียง ไหน เฮ้ย ได้แล้วด้วย แต้มแรกนี่นี่โอ้โห นี่ยังไม่ทันอะไรก็มันหมาแล้วนะครับทุกคน ได้แล้วครับหนึ่งตัว อันนี้คือทางเดินที่เราจะเดินไปนะ เดินไปโน่น เนี่ย แต่ว่าต้องเงียบมากเลย
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในป่าอ้อยได้เลยครับ เพราะว่าผมไปเหยียบกิ่งมงกิ่งไม้แล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะฮะ เสียสมาธิหมดเลยนะครับสำหรับพรานป๋องเรานะครับ ผมก็เลยต้องขออนุญาตออกมาอยู่ข้างนอกดีกว่านะ เราออกมา หุงข้าวแล้วก็เตรียมเสบียงเพื่อสำหรับอาหารมื้อค่ำคืนนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆ งั้นค่ำคืนนี้เรารอดูผลงานจากพรานป๋องนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ FREEDOMTRIP ครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้มาสักกี่ตัว
วางไว้ก็ได้
เห็นผลงานแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการหาวัตถุดิบในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาวัตถุดิบตัวนี้แหละฮะไปปรุงเป็นอาหารนะครับสำหรับกินกันในค่ำคืนนี้แล้วก็จะนั่งคุยกันนั่งพูดถึงเรื่องสมัยเด็กๆนะครับ นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ เขาก็ทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วครับผมหลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวอ้อย เราก็จะมาหาหนูแบบนี้แล้วก็มานั่งกินกันแบบนี้ครับ
อ่า กินข้าวกินข้าว <laughs> กินข้าวกินข้าว เออ <laughs>
ถามว่าความสุขหาที่ไหน นี่แหละครับความสุขผม สุขที่ไม่ต้องหรูหราอะไรมาก ขอแค่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา คุยกันสนุกสนานนั่นแหละครับ แค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว
กำลังจะเหยียบเหยียบตอไม้
อ๋อ ตัวนั้นนะนะที่ส่องไฟกลับมานะ
ถ้าถ้าส่องไฟไปอย่างนั้นมันจะมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เราก็ไม่รู้อะเนาะ ใช่เปล่า
ดูขนาดนั้นตัวขนาดไหนไหม เราอาวุธสำคัญ เป็นลาดแบบเนี้ย
กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมง ยี่สิบห้า
เราก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่จากบ้านมาไกล มาทำงานในเมืองกรุง ถ้ามีโอกาสก็ อย่าลืมกลับบ้าน ไป ตามหาสิ่งที่เรารักด้วยนะครับ